ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ mini preview นะครับ อัปเดตใหญ่แผนที่ใหม่ประจำวันศุกร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไงมาดูที่ mini preview ในคลิปนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับรายละเอียดในโหมดซูเปอร์บูมนะครับแผนที่ป่าแห่งสายลมนั่นเองนะครับ ก็จะมีลูกเล่นที่จะเพิ่มความสนุกสนานแล้วก็ปั่นป่วนว้าวุ่นให้กับผู้เล่นโหมดซูเปอร์บูมนี้ได้อย่างเต็มที่เลยนั่นเองนะครับ แบบใหม่แบบสับนะครับ เจ้าพายุนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็จะเป็นแบบปกตินะครับ ก็คือเราเนี่ยยังคงสามารถเดินผ่านเจ้าตัวพายุตัวนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวพายุเนี่ยเข้าสู่โหมดความโกรธนะครับ ก็คือจะเป็นแบบไซโคลนไฟ พอเป็นรูปแบบตัวนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีผู้เล่นนะครับที่อยู่ใกล้กับเจ้าตัวไซโคลนไฟตัวนี้เนี่ย กี่คนก็ตามนะครับ ก็จะถูกดูดเข้าไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมถูกย้ายไปยังพื้นที่ในแผนที่แบบสุ่มนั่นเองนะครับ อันนี้ก็โปรดระมัดระวังตัวเอาไว้ให้ดีกันด้วยนะครับ เวลาจะสร้างแลนด์มาร์คนั่นเองนะ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวพายุยักษ์ใหญ่เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวสีม่วงแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะอยู่ตรงกลางแผนที่หน่อยนะครับ เจ้าตัวนี้นะ มันก็ยังคงทำความสามารถเหมือนกันเลยกับเจ้าตัวไซโคลนไฟนะครับ ก็คือเวลาที่มันถูกสร้างขึ้นเนี่ย ผู้เล่นที่ถูกดูดเข้าไปนะครับ ไม่ว่ากี่คนก็ตามนะ ก็จะถูกดูดนานขึ้นกว่าเดิมนะครับ นานกว่าตัวของไซโคลนไฟนะครับ อันนี้ผมเรียกไซโคลนแล้วกัน มันเท่ดีนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นความสามารถนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับฟังก์ชันแล้วก็ลูกเล่นแบบใหม่ในโหมดซูเปอร์บูมป่าแห่งสายลมนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็จะมีไอเทมใหม่ 3 แบบนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาเพิ่มความสนุกสนานให้กับพี่ๆที่ชื่นชอบเล่นโหมดซูเปอร์บูมได้นั่นเองนะครับ ยังไงก็รอติดตามรับชมแล้วก็รอเล่นกันอีกทีนะครับ ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ และ mini preview ยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอพูดถึงแผนที่ใหม่แผนที่หลักประจำ patch นี้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับห้องครัวเวทมนต์นั่นเองนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่ยังคงรูปแบบของซูเปอร์หัวมุมเข้ามานั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าแผนที่ใหม่ๆต่อไปนี้นะครับ ที่จะเข้าเซิร์ฟไทยต่อๆไปนะ ก็จะมีฟังก์ชันของซูเปอร์หัวมุมเข้ามามีบทบาทตลอดไปเลยนั่นเองนะครับ ก็จะยังคงมีซูเปอร์จุดสตาร์ทนะครับซูเปอร์โอลิมปิกนะครับซูเปอร์เกาะร้างนะครับ และสุดท้ายเป็นซูเปอร์เที่ยวรอบโลกนั่นเองนะครับ ก็คิดว่าพี่ๆน่าจะเข้าใจในโหมดพวก ซูเปอร์หัวมุมกันอย่างดีแล้วนั่นเองนะครับ ยังไงผมไม่ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับ ฟังก์ชันของซูเปอร์หัวมุมนั่นเองนะครับ ก็จะขอไป รวบรัดตัดตอนนะครับใน buff นะครับในแผนที่พิเศษนี้แทนนะครับก็คือ ในแผนที่ห้องครัวเวทมนต์นี้นะครับเขาจะมี buff พิเศษตรงกลางแผนที่นะครับ2อย่างให้เราเลือกนะครับก็จะเป็นแบบสุ่มแล้วแต่เกมนะครับก็คือเราจำเป็นที่จะต้องไปตกที่พื้นที่พิเศษตรงกลางแถวนะครับภายในแถวนะก็คือเราเลือกนะครับ1ใน4ได้นะครับ4 buff นี้นะก็คือเพื่อที่จะเปิดใช้งานแต่ละ buff ได้นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละ buff นี้นะครับจะมีประสิทธิภาพนะครับได้เพียงแค่1 buff ภายในแถวซึ่งเรามาทำความรู้จักสำหรับ buff แรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับผนึก marble นั่นเองนะครับผนึก marble นี้นะครับก็จะจำเป็นที่จะต้องตกไปยังพื้นที่พิเศษนะครับแล้วก็เปิดใช้งานผนึก marble นะครับหลังจากที่เราทำการเปิดใช้งาน buff ตัวนี้แล้วนะครับเราจะต้องตก landmark ของตัวเองนะครับและรอให้ฝั่งตรงข้ามนะครับมาตก landmark ที่มีการเปิดผนึก marble นะครับผนึก marble คืออะไรก็คือถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามถูก buff นี้เข้าไปนะครับฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้ marble ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ marble ในการก่อสร้างพื้นที่อาคารหรือว่า landmark นะครับรวมถึงการใช้ marble ในกรณีอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการใช้บัตรเชิญประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับ buff ตัวที่2นะครับจะมีหน้าตาคล้ายๆกับแบตเตอรี่นั่นเองนะครับตัวนี้ผมก็จะขออธิบายให้ได้เข้าใจเช่นกันนะครับนั่นก็คือ buff ตัวนี้นะครับเวลาเราไปตกยังพื้นที่พิเศษและเปิดใช้งานนะครับเรานะครับจะได้รับการชาร์จโล่นะครับเต็ม2ขั้นเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นโล่ขาวปกติหรือโล่ซูเปอร์โล่ทองนะครับก็จะทำการชาร์จจนถึงโล่สูงสุดของมันเลยนั่นเองนะครับทั้งนี้ยังไม่พอนะครับรวมถึงการ recharge จำนวน item skill จำกัดครั้งให้กลับมาเป็นจำนวนเต็มได้อีกด้วยนะครับก็สมมติว่าหมวกบังคับย้ายเราเนี่ยใช้ไปหมดแล้วอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า skill ในประเทศของเราใช้ไปหมดแล้วแล้วเราไปตกยัง buff ตัวนี้แล้วเราเลือกมาตกยัง landmark ของเราภายในแถวนะครับเราจะชาร์จนะครับชาร์จโล่เต็มสูงสุด2ขั้นรวมถึง recharge skill item จำกัดครั้งให้กลับมาเต็มจำนวนได้นั่นเองนะครับมีหนำซ้ำนะครับทั้งนี้ยังคงสามารถ recharge marble ได้เยอะอีกด้วยนั่นเอง buff ที่ 3 นี้นะครับผมขอตั้งชื่อเรียกว่าโล่
และในนะครับ
GM นะครับทำไมถึงตั้งชื่อนี้นะครับเนื่องจากว่า buff ตัวนี้นะครับเมื่อเราทำการตกไปยังพื้นที่พิเศษและเลือกใช้งาน buff ตัวนี้นะครับหลังจากที่เลือกใช้งานแล้วนะครับเราจำเป็นที่จะต้องยืนอยู่บน landmark ของเราเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะได้รับการชาร์จนะครับชาร์จโล่ GM ตัวนี้ขึ้นมานะครับซึ่งโล่ GM นี้นะครับสามารถป้องกันการโจมตีทุกรูปแบบภายในเกมได้นะครับรวมถึง ป้องกันการโจมตีจากแลนด์มาร์คได้นะครับ อย่างเช่น การทาสี การเปลี่ยนความเป็นเจ้าของ การเปลี่ยนให้กลายเป็นพื้นที่กลางนะครับ ก็สามารถป้องกันได้นะครับ ด้วยการใช้โล่ GM นี้นะครับ ซึ่งมีเงื่อนไขนะครับ นั่นก็คือมีโอกาสเพียง 50% นะครับ ในการป้องกันนั่นเองนะครับ และเงื่อนไขที่ควรจำเป็นจริงๆเลยนะครับ ก็คือต้องยืนอยู่บนแลนด์มาร์คของตัวเองเท่านั้นนะครับ ในตอนจบ turn นั่นเองนะ และ buff สุดท้าย buff ที่ 4 นะครับ นั่นก็คือสลับ marble นั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับ ก็คือเราต้องตกไปยังพื้นที่พิเศษนะครับ และเลือก buff ตัวนี้ พอไปตกที่แลนด์มาร์คนะครับ พอเราเลือกใช้แล้วนะ เราจำเป็นที่จะต้องมีฝ่ายตรงข้ามอยู่ภายในแถวเดียวกันนะครับ และทำการสลับเปลี่ยน marble ของเราและฝ่ายตรงข้ามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนมากหรือว่าเท่ากันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเท่ากันมันเปลี่ยนไม่ได้นะ ก็คือต้องเป็นจำนวนที่ต่างกันนั่นเองนะครับ สมมุติว่าเรามี marble 0ฝ่ายตรงข้ามมี marble 100 ล้านอย่างเงี้ย เราเปิดใช้งาน buff ตัวนี้นะครับ เราก็จะมีเงินพันล้านแทน100 ล้านแทนนะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็จะมี marble เป็น0นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ คิดว่า buff ทั้งหมด 4 อย่างนี้นะครับ ก็ เป็นลูกเล่นที่ แปลกใหม่นะครับสำหรับ ฟังก์ชันในแผนที่ใหม่อย่างห้องครัวเวทมนต์นั่นเองนะครับ ก็รอติดตามรับชมก็แล้วกันนะครับว่าจะสนุกสนานแค่ไหนนั่นเองนะครับสำหรับศุกร์นี้นะครับ พร้อมกับการ์ดตัวละครใหม่นะครับ Evo Nike นั่นเองนะครับ ก็เตรียมเก็บเพชรแล้วก็เก็บเงินเปย์ costume กันเอาไว้ให้ดีนั่นเองนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่อัปเดตใหญ่ครั้งหน้ารอติดตามชมความสนุกสนานได้ทาง LINE เกมเศรษฐีได้เลยนั่นเองนะครับ วันนี้ NS Channel ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ